โอ้ถนนไปฝั่งนู้นครับ โอ้ ท่อ5 รู โอ้ดับ <laughs> เอา ไหวไม่ไหวครับ <laughs> โอ้ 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 ไหวไหวไหว เอ้า ยังไง <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ <laughs> ถอยมาคืนถอยมาคืน <laughs> ใช่ต้องดันท้ายบนเนี่ย ไม่ได้ครับไม่ได้เดี๋ยวไปฝั่งนู้นดีกว่า ตั้งตัวใหม่ครับ <laughs> โอ้ทางมันอันนี้ทางใหม่นะเนี่ยเพิ่งเปิดใหม่ ฝั่งนู้นเลย <laughs> เอาให้ไหวครับเอาให้ไหว ฝั่งนี้ขึ้นสบายอยู่แล้วครับดินมันแข็งแล้ว เต็มแล้วครับ ดูมุมสูงกันครับ หมดไหมหมดไหมหมดไหมหมด <laughs> หมดครับโอ้ โอ้ทางนี้ปราบเซียนเลยครับทางนี้ เรียบร้อย จมแล้ว <laughs> จมแล้วแหละ โอ้ เรียบร้อยดี ถอยลงคืนได้อยู่ถอยลงคืนเลยขึ้นฝั่งนู้น เอาได้อยู่ได้อยู่ <laughs> หวายยิงแต่จมเลย <laughs> ถอยลงคืนถอยลงคืน โอ้ดินมันเปียกครับนี่ ต้องขึ้นอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งนี้ขึ้นไม่ได้เลยครับ จมเลย ต้องถอยขึ้นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับ เลยเลยเลย ต้องขึ้นฝั่งทางนี้ครับ เพราะทางนี้ดินแข็ง ทางสะดวกครับฝั่งนี้ โอ้ย้อนแสงหน่อยครับ เดี๋ยวมาลุ้นคันนี้ครับว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่า คันเมื่อกี้ก็ <laughs> จมครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ โอ้ จัดเต็มกล่อง โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โหเรียบร้อย ถอยใหม่ถอยใหม่ ถอยใหม่ครับถอยใหม่ <laughs> ขึ้นไม่ได้เลยทางนี้ปราบเซียนเลยครับ อย่างดินก็ ดินเป็นดินเหนียวเปียกครับเอา ตั้งหลักใหม่ครับเอาดูรอบนี้ครับ เอ้ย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  โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ แรงจริงเลย <laughs> สุดยอดครับ โอ้ไม่ธรรมดาคันนี้ไม่ โอ้ดูสไลด์ตั้งแต่ด้านล่างอ่ะ <laughs> สุดยอดครับ โอ้ โอ้ คันนี้สายจมอีกอะ <laughs> เสียภูมิเจ้ารำคาญ เอามาดูครับจะขึ้นได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าโอ้รถดับนี่ โอ้ดับแล้วสตาร์ทไม่ได้ครับคันนี้ น่าจะปัญหาไดครับ ไดชาร์จ เอา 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 เรียบร้อย รถขุดดันเลยพี่ <laughs> รถไดพังเหรอพี่ โอ้ จมเกือบครึ่งล้อแล้วนะ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องใดครับ ที่ขึ้นมาเมื่อกี้ก็ดับแล้วคือสตาร์ทไม่ได้เลย